หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จัดพิธีทำบุญตักบาตรและลงนามถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี เทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ พลตรีวัฒนา ฉัตรรัตนแสง รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ นำข้าราชการกำลังพล ตลอดจนสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูป และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 45 พรรษา ในวันที่ 3 มิถุนายน 2566 โอกาสเดียวกันนี้ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ยังได้นำข้าราชการ กำลังพล และสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และลงนามถวายพระพร ต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ ตึกกองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ยังได้เชิญชวนกำลังพลและครอบครัว ทหารรบพิเศษ ได้ร่วมลงนามถวายพระพร ในระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ในวันที่ 3 มิถุนายน 2566 เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี การเทิดทูน และพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ในการทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเป็นอเนกประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ พระราชจริยวัตรอันงดงาม อีกทั้งยังได้ตั้งพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ในการสืบสาน รักษา ต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมี ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ครับ